สวัสดีครับ วันนี้วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สถานการณ์ของ SET นะครับเป็นแนวโน้มที่ดีมากนะครับ แนวโน้ม sideway up ขึ้นมานะครับ โดย SET นั้นเป็นสีเขียวบวกขึ้นมาตั้ง สิบแปดจุดเจ็ดสี่ จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกจุดหกศูนย์ จุดนะครับ ในที่สุดราคาของ SET ก็ทะลุ หนึ่งพันสองร้อย ขึ้นมาได้ในที่สุดนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วน เอ็ม เอ ไอ ก็บวกขึ้นมา สองจุดเก้าห้า จุดนะครับ มาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสองจุดสามสี่ จุดนะครับ สีเขียวเช่นเดียวกันนะครับ เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับใน เช้านี้นะครับ ไปดูนะครับว่าเราจะเก็งกำไรจากนักลงทุน มี Most Active Volume อย่างไรกันบ้างนะครับ โดยนะครับ เช้านี้ ห้า ตัวแรกนะครับก็คือ ที ที บี นะครับ ที ที บี ยังคงบวกขึ้นมาแล้วก็บวกขึ้นมาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดแปด บาทนะครับ โดยนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมานั้นนะครับ เขาก็ ลบลบติดลบไป สี่จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาเขาก็ลบไป ห้าจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเขาก็บวกกลับขึ้นมาที่ ห้าจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี เขาอยู่ที่ แปดจุดห้าหก เท่านะครับ แล้วก็มี ยิว ที่ เจ็ดจุดศูนย์สอง สตางค์ต่อเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือ ยิว ก็คือ เจ็ดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ส่วนกำไรสุทธิหรือ อี พี เอส นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสองสอง สตางค์นะครับ ต่อหุ้นนะครับ แล้วก็มี ดี พี เอส ที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด สตางค์นั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟนะครับ กราฟก็บอกว่าแนวโน้มของเขานั้นเป็นแนวโน้มขาขึ้น และตอนนี้ พุ่งทะยานขึ้นเหนือเส้นสองร้อยวันเรียบร้อยนะครับ มาดูกันนะครับ จังหวะของราคาก็คือพุ่งขึ้นเหนือเส้นสองร้อยวัน แล้วก็เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับ โดยมี parabolic SAR นะครับ ก็คือ parabolic SAR คือจุดไข่ปลาสองจุดนี้นะครับ พุ่งขึ้นมายืนยันว่าเป็นจังหวะขาขึ้น ราคาก็จะค่อยๆ sideway นะครับ ขึ้นไปต่อนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าการพุ่งขึ้นของของของราคาในแต่ละวันนี่เจ็ด ในเจ็ดวันเนี่ย มันจะไม่ใช่สีเขียวทั้งหมด มันจะต้องมีสีแดงหนึ่งวัน อย่างเช่นตรงนี้เป็นสีแดงนะครับ ก็พอสีแดงเสร็จราคาถัดไปก็จะพุ่งขึ้นไปนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในวันสองวันนี้อาจจะต้องมีการย่อตัวก่อนนะครับ เพื่อขายทำกำไรก่อนที่ราคา จะพุ่งขึ้นไปต่อที่กรอบ linear regression สูงสุดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้แนวรับอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดแปด นะครับ แล้วก็แนวที่จะ cut loss ก็อยู่ที่เส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ คือราคา ประมาณ หนึ่งจุด จุด แปดหก นะครับหรือเส้น cut loss อยู่ที่เส้นสองร้อยวันแล้วกันนะครับ ส่วนแนวต้านสำคัญที่จะทำกำไรที่สูงสุดตอนในวันนี้นั้นก็อยู่ที่ประมาณสัก สองบาทสี่สตางค์นั่นเองนะครับท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ โดยนะครับวันนี้มี volume เป็น volume สีแดงนะครับ โดยมี volume เข้ามาทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดหกหก million นะครับ แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้นนะครับ ยังคง sideway up ขึ้นไปยังคงไม่สามารถพุ่งพ้นเส้น zero ไปได้แต่ว่ายืนอยู่เหนือเส้นสัญญาณเรียบร้อยแล้วสำหรับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ อาร์ เอส ไอ กำลังชี้ถึง sideway up นะครับ sideway up ถึง sideway ไปด้านข้าง ราคาอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับขึ้นมาพุ่งชน ห้าสิบ พอดี หมายความว่าจังหวะต่อไปราคาก็จะเป็นแท่งเทียนเขียวยาวขึ้นไปหรือวันถัดไปนั่นเองนะครับ โดยนะครับ โอ บี วี ก็ชี้ขึ้นยืนยันเป็นจังหวะขาขึ้นหรือ sideway up ขึ้นไปเพราะฉะนั้น ตัว ที ที บี ก็จะเป็นจังหวะ sideway up และเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับเราก็ ค่อยๆเล่าให้ท่านฟังแนวโน้มเช่นนี้ท่านก็เห็นเช่นนี้ท่านก็ลองไปนำในการวางแผนดูนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าขึ้นเราขึ้นมา หนึ่งพันสองร้อย แล้วราคาก็บวกขึ้นมาแล้วขาย ขายขายหุ้นกลับไปก็ขายไปแล้วราคาถัดไปจะเป็นกำไรหรืออย่างไรท่านก็ลองเก็งกำไรดูนะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับ มาที่ตัวที่สองนะครับก็คือตัวซูเปอร์นะครับ ซูเปอร์วันนี้ทะยานกลับขึ้นมานะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ บาทนะครับราคาพุ่งมาที่บวกขึ้นมาที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ สตางค์นะครับถือว่ากลับขึ้นมาอย่างสวยงามนะครับหลังจากที่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีข่าว Commissioning ที่เวียดนามหรือมีข่าวที่ชดใช้หนี้ชดใช้สินซูเปอร์ก็จะเข้ามาในหน้าของ Most Active Volume ทันทีนะครับก็ต้องติดตามดูนะครับว่าเขาจ่ายหนี้กันจริงหรือยังว่ามีการเดินเครื่องมีการมีการเดินเครื่องมีการเปิดทำกำไรในโซลาร์เซลล์ต่างๆแล้วก็มีการเพิ่มวัตต์กิโลวัตต์อะไรต่างๆนานาเพื่อ ทำกำไรต่อไปในอนาคตจริงหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสามเดือนที่ผ่านมาเขาก็ลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกทะลุขึ้นมาถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกขึ้นมาครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ มี พี อี ที่ สามจุดสองหนึ่ง เท่านะครับ ยิวไม่ปรากฏนะครับมี อี พี เอส ศูนย์จุดศูนย์ห้า สตางค์แต่ว่าไม่มีการปันผลนะครับยังไม่มีการปันผลสำหรับซูเปอร์นะครับเนื่องจากว่า ติดลบหรือว่า มีการยืมเยอะนะครับก็ต้องเคลียร์หนี้สินให้หมดซะก่อนค่อยจะ แบ่งปันหรือว่าเราต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะมีการ ปันผลหรือเปล่านะครับจับตาดูนะครับสำหรับซูเปอร์ ไปดูนะครับในจังหวะของกราฟนะครับจะเห็นว่าราคาพุ่งกระฉูดขึ้นมาเลยทันทีนะครับ ราคาพุ่งสูงขึ้นมานะครับ และราคาก็มีโอกาสที่จะ พุ่งขึ้นไป ชนเส้นสองร้อยวันนะครับ ในวันนี้นั้นราคาเปิดกระโดดนะครับ เปิดกระโดดและเปิดพุ่งยาวขึ้นมานะครับแล้วราคาก็ย่อลงไปหลังจากที่ไม่ได้ขึ้นมานานเพราะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการขายทำกำไรกันนะครับ โดยมีวอลลุ่มขายส่วนใหญ่นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหกจุดห้าห้า million นะครับแต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ชี้พุ่งขึ้นมายืนอยู่เหนือเส้น zero นะครับเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ แต่ว่าแล้วก็ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นไปชน overbought ที่ เจ็ดสิบ พอดีพอดีนะครับแล้วก็ โอ บี วี ยังคงชี้ชันขึ้นไป ยืนยันว่าวันนี้ ซูเปอร์ยังคงมีโอกาสพุ่งขึ้นไปต่อนะครับแล้วก็จังหวะที่จะทำกำไรต่อไปนั้นก็มีสูงนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนเทรน จากเทรนปกติคือ trend sideway down ของกรอบ Linear Regression จะค่อยๆ sideway up ขึ้นมานะครับตัวนี้ต้องใช้เวลาอีกประมาณสัก สามถึงสี่ วันนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อรักษาระดับราคาให้ sideway ด้านข้างนะครับเพื่อดึงกรอบ Linear Regression sideway up ขึ้นมานะครับท่าน นักลงทุนที่หลายทั้งทั้งหลายที่เคารพนะครับเพราะนั้น จะต้องใจเย็นนะครับราคาก็จะค่อย sideway ขึ้นไปถ้าเกิดท่านวางแผนราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนั่นเองนะครับ นี่คือตัวที่สองนะครับ ถัดมาตัวที่สามนะครับตัวนี้ก็คือ True นะครับ True ก็บวกขึ้นมาสูงทีเดียวนะครับบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสองศูนย์ สตางค์นะครับ มาอยู่ที่ สิบสองจุดหกศูนย์ บาทนะครับ โดย True นั้นสามเดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป เจ็ดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมา True นั้นก็บวกไป ห้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา ห้าจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีตอนนี้รอแค่ผลการดำเนินงาน เอฟ สี่สิบห้า ของไตรมาสถัดมาไตรมาสหนึ่งบอกไปแล้วไตรมาสที่สองน่าจะประกาศได้แล้วก็จะมีการปันผลก็มีสิทธิ์สูงนะครับสำหรับตัว True นะครับต้องใจเย็นและติดตามกันต่อไปนะครับ ไปดูกราฟของ True ดีกว่านะครับ True จังหวะค่อยๆทำกำไรขึ้นไปสูงสุดและจะไป มีกำไรสูงสุดที่กรอบ Linear Regression ด้านบนนะครับก็คือประมาณสักใกล้ๆสิบสามบาทนั่นเองนะครับตอนนี้ราคาแนวรับอยู่ที่ สิบสองจุดห้าหกศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นแนวต้านหรือแนวแนว stop loss ก็คืออยู่เส้นกึ่งกลางอยู่ที่ประมาณสัก สิบ สิบ สิบเอ็ดบาทเก้าสิบสตางค์หรือสิบสองบาท สี่สิบหกสตางค์นั่นเองแล้วก็ ตอนตัวนี้ก็คือแนวรับก็อยู่ที่ สิบสองบาทหกสิบ ส่วนแนวต้านสำคัญอยู่ที่จุดสูงสุดของกรอบ Linear Regression อยู่ที่ สิบสาม บาทนะครับหรือ สิบสองบาทเก้าสิบห้าสตางค์นะครับ โดยนะครับวันนี้นะครับมีวอลลุ่ม ออกนะครับ เนื่องจากว่าขายทำกำไรไปเรียบร้อยนะครับ ที่นะครับ ส เก้าสิบจุดศูนย์สาม million นะครับ แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ ยืนยันเป็นขาขึ้นอยู่ แล้วก็มี Parabolic สาร์ รองรับอยู่ด้านล่างราคายังคง sideway up ขึ้นไป อาร์ เอส ไอ sideway ถึง sideway up ออกด้านข้างนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ หกสิบห้า นะครับ ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดี แล้วก็ โอ บี วี ก็ยังคง sideway ถึง sideway up ไปทางด้านข้างเช่นเดียวกัน เพราะนั้น โอกาสยังคงเป็นกำไรนะครับ เพราะฉะนั้นนักลงทุนก็ลองเก็งกำไรได้ในต่อไปนะครับ เล่าให้ท่านฟังเช่นนี้ท่านลองพิจารณาดูนะครับ มาที่ตัวที่ สี่ ก็คือ อี เอ นะครับ อี เอ นั้นวันนี้ก็ยังคงบวกนะครับ หลังจากที่บวกมาหลายวันนะครับ วันนี้บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์หก สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ สองจุดหกสี่ บาทนะครับ โดยนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมานั้นลบไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดย พี อี ไม่มี U ไม่มี ดี พี เอส ไม่มีแต่มี อี พี เอส ติดลบอยู่ หนึ่ง บาทนะครับ ก็คือมีกำไรสุทธิติดลบอยู่ หนึ่ง บาท แต่ว่าต้องรอ ผลการดำเนินงานล่าสุดออกก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็อยู่ที่ผลการการดำเนินงานล่าสุดอยู่ที่ เอฟ สี่สิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นไปดูกราฟของ อี เอ นะครับ กราฟก็บอกว่าราคากำลังทะลุขึ้นไปนะครับกำลังจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวัน แต่ราคาตอนนี้คือ sideway ออกด้านข้าง เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากถ้าจะเปลี่ยนเกณฑ์ของการ sideway down ลงมาของกรอบ linear regression นั้น ให้ sideway up ขึ้นไปนั้น จะต้องมีการเดินหรือการ sideway ไปด้านข้างอีก สามถึงสี่ วันนะครับ เพื่อดึงฉุดลากของกรอบ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไป เพื่อเปลี่ยนเทรนจาก sideway down ให้เป็น sideway up นะครับ เพราะฉะนั้นต้องอดทนรอต่อไปอีกสักครู่นะครับ แต่ยังไงก็เก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ แม้ว่าราคาจะเป็นการขายทำกำไรก็ตามนะครับ โดยมี volume เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า สตางค์เก้า million นะครับ ตัว เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway up ขึ้นไป ยังถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นมี Parabolic สาร์อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ขึ้นไปชน overbought นะครับที่ หกสิบแปด นะครับ ใกล้ๆจะชน overbought ที่ เจ็ดสิบ นะครับ ส่วน โอ บี วี ก็ยังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ ยืนยันว่ามี parabolic หรือมีแนวโน้มเป็นขาขึ้นชัดเจนนั่นเอง เพราะนั้นท่านทุนเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ นี่ก็คือ อี เอ นะครับ มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวสำคัญแล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ เอ็กซ์ ดี นะครับ เป็นวันที่ เอ็กซ์ ดี นั่นเอง ปกติหุ้นถ้า เอ็กซ์ ดี เนี่ยเขาจะต้องย่อลงไปใช่ไหมครับ ราคาหุ้นหลาย ๆ ตัวที่ เอ็กซ์ ดี นี้ก็ต้องย่อลงไป แต่ตัว ดับเบิลยู เอช เอ นั้น ก็คือเขาย่อลงมาต่ำที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าราคา สาม บาทนี่ถือว่าต่ำแล้วนะครับสำหรับ ดับเบิลยู เอช เอ โดยราคาพื้นฐานของ ดับเบิลยู เอช เอ นั้นปกติอยู่ที่ สี่ บาทกว่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ท่านนักลงทุนก็ลองเก็งกำไรแล้วก็เข้าช้อนดูนะครับ เนื่องจากว่าเรายืนยันว่า ดับเบิลยู เอช เอ นั้นมีราคาพื้นฐานอยู่ที่ สี่ บาทกว่าๆนะครับ โดยนะครับมาดูล่าสุดนะครับ แม้ว่าจะมีเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ขึ้นมาแต่ ดับเบิลยู เอช เอ นั้นบวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์สี่ สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่ สามบาทจุดศูนย์แปด สตางค์นะครับ หรือ สามบาทศูนย์แปด บาทนั่นเองนะครับ โดยนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาเขาก็ลบไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ที่ สิบจุดสี่สอง เท่านะครับ มี yield ที่ หกจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดสองเก้า สตางค์ และเคยจะมีการปันผลที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง สตางค์นั่นเองนะครับ จากนั้นไปดูกราฟของ ดับเบิลยู เอช เอ ว่ามีแนวโน้มขาขึ้นอย่างไร ตอนนี้แนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจนก็คือ Bollinger Band เริ่มบีบเข้ามาหากันนะครับ แล้วถ้า Bollinger Band บีบขาเข้ามาหากัน ราคาเลือกข้างยืนเหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ราคาจะค่อยๆ sideway ถึง sideway up ไปทางด้านข้างนะครับ เพื่อเปลี่ยนแนวนะครับ เพื่อเปลี่ยนแกนหลังจากที่ sideway down นะครับ ให้ค่อยๆเปลี่ยนแกนเป็น sideway up นะครับ ครอบทับราคาให้ราคาสูงขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งสามารถพุ่งชนเส้นสองร้อยวัน ที่ประมาณ ราคา สี่จุดแปด บาทนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องอดทนถือนะครับ แต่ว่าตอนนี้นั่นราคานะครับ ราคาที่เห็นก็คือ อ่า volume เป็น volume ขายซะส่วนใหญ่นะครับ โดยนักลงทุนยังคงอาจจะเชื่อมั่นไม่เชื่อมั่นว่าราคาจะพุ่งขึ้นไป แต่ เราเห็นว่าราคาควรจะเชื่อมั่นแล้วก็ราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับ โดยราคาล่าสุดมาอยู่ที่ แปดสิบหกจุดสี่สี่ million นะครับ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี ก็กำลังชี้กลับขึ้นไปกำลังจะยืนเหนือเส้น zero นะครับ ตอนนี้ราคายืนอยู่เหนือเส้น สัญญาณเรียบร้อยแล้วสำหรับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ กำลังชี้ขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ สี่สิบแปด ใกล้จะขึ้นไปที่ ห้าสิบ นะครับ เมื่อไหร่ที่ขึ้นไปที่ ห้าสิบ ราคาจะพุ่งแรงขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นติดตามดูนะครับ โอ บี วี ก็ยังคง sideway up ขึ้นไป ยืนยันว่าตัว ดับเบิลยู เอช เอ ยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้เข้าเก็งกำไรก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับ อย่าเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเล่า แต่ให้ท่านเชื่อใจตัวเองและอ่านเกมให้ออกว่าราคาตรงนี้เป็นราคาขาขึ้นอย่างชัดเจนนั่นเอง ท่านก็ลองพิจารณาก่อนที่จะนำไปวางกลยุทธ์ให้ถูกต้องนะครับ หุ้นต่างๆที่เราเล่ามาให้ท่านฟังนั้นเป็นจังหวะขาขึ้นและมีโอกาสที่จะทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านชื่นชอบแนวนี้กรุณากดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยความเคารพไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ